ที่มีลักษณะทางกายภาพในจมูกที่เป็นอุปสรรคในการระบายของสารคัดหลั่งในช่องโพรงไซนัส มักเกิดตามหลังการติดเชื้อทางเดินหายใจค่ะ ป่วยที่เป็นไซนัสอักเสบจากเชื้อแบคทีเรียมักจะมีอาการไข้สูงมากกว่า 38 องศา ในบางรายแพทย์อาจจะพิจารณาใช้การส่องกล้องดูในโพรงจมูก สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงรุ้ง โกมลหิรัญอยู่ประจำแผนกหูคอจมูก โรงพยาบาลไทยนครินทร์ค่ะ ไซนัสอักเสบมักเกิดตามหลังการติดเชื้อทางเดินหายใจค่ะ ทำให้เกิดการอุดตันของรูระบายไซนัส ทำให้สารคัดหลั่งในไซนัสมีการคั่งค้างเหนียวข้นและเกิดการติดเชื้อค่ะ ไซนัสอักเสบมักพบในผู้ป่วยที่มีลักษณะทางกายภาพในจมูกที่เป็นอุปสรรคในการระบายของสารคัดหลั่งในช่องโพรงไซนัส หรืออาจจะเกิดในคนไข้ที่เป็นภูมิแพ้ ริดสีดวงจมูก หรือว่ามีเนื้องอกในจมูก หรือว่ามีลักษณะสูบบุหรี่ หรือว่าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีฝุ่นควันสารเคมี หรือแม้กระทั่งในผู้ป่วยบางรายที่เป็นโรคทางกรรมพันธุ์ที่ทำให้มีการสร้างสารคัดหลั่งที่มีความเหนียวมากกว่าปกติ หรือมีภาวะผิดปกติทางกรรมพันธุ์ที่ทำให้เซลล์บุขนของไซนัสมีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติค่ะ มีอาการหลักอยู่ 4 อาการนะคะ ก็คือคัดจมูก น้ำมูกไหล ปวดใบหน้า หรือการรับกลิ่นที่ลดลง ในผู้ป่วยเด็กเรามักจะใช้อาการไอแทนการรับกลิ่นที่ลดลง โดยผู้ป่วยจะต้องมีอาการใดอาการหนึ่งเสมอ ก็คือระหว่างคัดจมูกกับน้ำมูกไหลร่วมด้วย ในอาการปวดที่หน้าบางครั้งก็อาจจะมีปวดที่โหนกแก้ม ระหว่างคิ้ว หรือปวดรอบดวงตาแล้วก็มักจะปวดเวลาที่ก้มศีรษะลง หรือมักจะปวดเยอะในช่วงเช้า ในผู้ป่วยที่เป็นไซนัสอักเสบจากเชื้อแบคทีเรียมักจะมีอาการไข้สูงมากกว่า 38 องศา อาจจะมีน้ำมูกเปลี่ยนสี อาการดีขึ้นแล้วอาจจะแย่ลง หรือว่ามีการเจาะเลือดแล้วจะมีค่าการอักเสบที่สูงขึ้น ถ้ามีอาการดังนี้ก็จะสงสัยไซนัสอักเสบจากการติดเชื้อแบคทีเรียค่ะ หวัดเป็นการติดเชื้อที่บริเวณจมูกและลำคอ มักจะมีอาการคัดจมูก น้ำมูก เจ็บคอ ต่อมาอาจจะเริ่มมีอาการเสียงแหบและไอ โดยส่วนใหญ่อาการหวัดมักจะรุนแรงมากในช่วง 3 วันแรก หลังจากนั้นก็จะดีขึ้นใน 5-7 วัน ส่วนไซนัสอักเสบเกิดจากการที่มีติดเชื้อทางเดินหายใจและเกิดการอุดตันของรูระบายของไซนัส ทำให้เกิดการคั่งค้างของสารคัดหลั่งในไซนัส ทำให้เกิดอาการปวด คัดจมูก น้ำมูกไหล แล้วก็ได้กลิ่นลดลงค่ะ เราจะตรวจจากการซักประวัติและก็ตรวจร่างกายเป็นหลัก ในบางรายแพทย์อาจจะพิจารณาใช้การส่องกล้องดูในโพรงจมูก หรือเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพื่อประกอบการวินิจฉัย ไซนัสอักเสบโดยทั่วไปมักเป็นจากการติดเชื้อไวรัส เราให้ยาตามอาการได้ ให้ยาลดคัดจมูก ยาแก้ปวด ล้างจมูกด้วยน้ำเกลือ แต่ถ้าเป็นผู้ป่วยที่มีอาการสงสัยไซนัสอักเสบจากการติดเชื้อแบคทีเรีย เราจะพิจารณาให้ยาฆ่าเชื้อร่วมด้วย แต่ผู้ป่วยที่เป็นไซนัสอักเสบจากการติดเชื้อแบคทีเรีย 70% ก็สามารถหายได้โดยไม่จำเป็นต้องได้รับยาฆ่าเชื้อค่ะ ไซนัสอักเสบเราจะแบ่งเป็นไซนัสอักเสบเฉียบพลันกับไซนัสอักเสบเรื้อรัง ในกลุ่มไซนัสอักเสบเฉียบพลัน ในรายที่มีภาวะแทรกซ้อนของการติดเชื้อเข้าไปในดวงตา หรือว่าเข้าไปในสมอง หรือว่าเป็นการติดเชื้อราในผู้ป่วยที่เป็นภูมิต้านทานต่ำ หรือว่าเป็นเบาหวาน หรือเป็นโรคมะเร็ง พวกนี้อาจจะต้องได้รับการผ่าตัดร่วมด้วย ส่วนไซนัสอักเสบเรื้อรังโดยทั่วไปถ้าได้รับการรักษาด้วยยาไม่ดีขึ้นควบคุมอาการไม่ได้ หรือว่ามีภาวะเนื้องอกร่วมด้วย ก็มักจะต้องได้รับการรักษาด้วยการผ่าตัดด้วยค่ะ แนะนำให้พักผ่อนให้เพียงพอ งดว่ายน้ำ หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลัน งดสูบบุหรี่ แล้วก็หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่มีฝุ่นควันสารเคมี ซึ่งอาจจะกระตุ้นทำให้มีการอักเสบของจมูกมากขึ้นค่ะ